สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP รายการที่พาทุกคนมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารการลงทุนทองคำ ไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนครับ เรามาเริ่มจากตัว Market Update กันก่อนครับ เมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ ก็ ราคาทองคำมีการปรับขึ้นราวๆ สิบสองจุดสี่เจ็ด เหรียญครับ เกิดจากว่า มีอยู่สองปัจจัยครับ มีตัว bond yield ที่มีการปรับตัวย่อลง แล้วก็ ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสหรัฐมีการสั่งคว่ำบาตรรัสเซียครับ เลยทำให้ราคาทองคำมีการเด้งตัวขึ้นมาครับ โดยมาปิดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นั่นเองครับ ต่อไปมาทางฝั่ง ดัชนีดาวโจนส์กันบ้างครับ วันศุกร์ก็มีการปรับขึ้นราวๆ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ จุดครับ ขึ้นมาปิดบริเวณ สามหมื่นสี่พันสองร้อย จุด เกิดจากตัวเลขเศรษฐกิจที่มีการปรับตัวดีขึ้นครับ แล้วก็เฟดครับ ก็ยังมีการ ยังไม่ส่งสัญญาณการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับ ทำให้ตลาดทุนยังคงมีสภาพคล่องและหมุนต่อไว้ได้ครับ ดาวโจนส์ก็เลยปรับขึ้น และสามครับก็คือ Exchange ครับ หรือว่าอัตราแลกเปลี่ยนกันบ้างครับ ทั้งฝั่งของ ค่าเงินบาทได้มีการอ่อนค่าลง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ขึ้นมาปิดบริเวณ สามสิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง จุดครับ และ เอส พี ดี อาร์ ครับ วันนี้ไม่มีการเทขายอะไรครับ ก็อยู่ที่ ถืออยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสิบเก้า ตันนั่นเองครับ ฉะนั้นต้องมาดูนะครับว่าทองที่ปรับขึ้นและหุ้นที่ปรับขึ้นนั้นจะส่งผลปัจจัยอย่างไรให้นักลงทุนเข้าสะสมบ้างครับ ต่อไปครับไปดูภาพรวมกันบ้าง อย่างที่ผมบอกไปครับ ก็ราคาทองคำมีการขึ้นทำนิวไฮในรอบ สอง เดือนครับ โดยทำจุดสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม จุดดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ โดยมี สอง ปัจจัยหลักๆครับ ก็คือ หนึ่ง bond yield ครับ ที่มีการทำ new low จึงทำให้ดอลลาร์นั้นอ่อนค่า โดยการทำ new low อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เนื่องจากว่านักลงทุนมีการคลายกังวลการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด ต่อไปครับก็มาดูปัจจัยที่สองก็คือทั้งฝั่งของสหรัฐครับ ล่าสุดก็มีการสั่งคว่ำบาตรรัสเซียเกิดจากที่ อ้างว่ารัสเซียมีการแทรกแซงการเลือกตั้งสหรัฐนั่นเองครับ จึงทำให้สองปัจจัยดังกล่าวผลักดันให้ตัวราคาทอง เพิ่มสูงขึ้นจนทำนิวไฮที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นั่นเองครับ เนี่ยครับ อย่างที่ผมนำกราฟมาครับ จะเห็นได้ว่าชัดเจนครับว่าในช่วงที่ bond yield มีการปรับตัวลงนะครับ ราคาทองคำเนี่ยก็มีการสวนขึ้นครับ โดย bond yield ครับเป็นเส้นสีฟ้าด้านบนครับ จะเห็นได้ว่าปัจจุบันครับอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทองคำครับ ขณะที่ bond yield มีการปรับตัวลงกราฟทองคำด้านล่างครับ เส้นสีเขียวอ่อน ก็มีการขึ้นไปอยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนั่นเองครับ แล้วต่อไปครับก็มาดูครับว่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมาจากสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ก็เฟดก็มีการ แถลงครับว่าเขานั้นเตรียมลด คิว อี ครับ แล้วก็มีการส่งสัญญาณครับว่าหากระยะยาวเศรษฐกิจของสหรัฐมีการร้อนแรงเพิ่มมากขึ้นเนี่ย พร้อมพิจารณาการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเช่นกันครับ โดยปัจจุบันเนี่ยครับเฟดมีการอัดเม็ดเงินหรือว่า คิว อี อยู่ราวๆประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ล้านดอลลาร์ต่อเดือนครับ เพื่อจะเป็นการหนุนสภาพคล่องไม่ว่าจะเป็นตลาดทุนหรือว่าตลาดตราสารหนี้นั่นเองครับทำให้นักลงทุนปัจจุบันนะมีความเชื่อมั่นครับว่าเศรษฐกิจของสหรัฐจะมีการฟื้นตัวได้แข็งแกร่ง จึงทำให้อย่างที่ผมบอกครับว่าดาวโจนส์ครับถึงแม้ก็ปัจจุบันก็มีการทำนิวไฮอย่างต่อเนื่องครับ ฉะนั้นต้องมาดูนะครับว่าหากเศรษฐกิจที่มีการร้อนแรงเพิ่มมากขึ้นแล้ว เงินเฟ้อมีการปรับตัวขึ้นสูงแล้ว เฟดในระยะกลางและระยะยาวนี้จะมีสิทธิ์ที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือไม่ครับ แล้วต่อไปครับก็มาทางฝั่งเกี่ยวกับโควิดบ้างครับ โดยปัจจุบันนะครับผมขออ้างตัวเลขก่อนครับว่าปัจจุบันเนี่ยโควิดในสหรัฐเนี่ยติดเชื้อราวๆ แปดหมื่น คนต่อวันครับ แต่หากย้อนไปเมื่อ สอง สัปดาห์ถึง สาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับยอดยอดผู้ติดเชื้อครับลดลงครับจากประมาณแสนกว่าเหลือเพียง ห้าหมื่น ครับ แต่ว่าตอนนี้ครับมีการระบาดหนักขึ้นเกิดจากการแพร่พันธุ์ครับของไวรัสจากอังกฤษครับเลยทำให้รัฐเนี่ยต้องมีการประกาศงบลงทุนราวๆ หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ครับเพื่อสู้กับโควิด เนื่องจากว่ามีการทดสอบครับว่าช่วง สาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไวรัสสายพันธุ์ บี หนึ่งหนึ่งเจ็ด ครับที่มาจากอังกฤษเนี่ยครับมีสัดส่วนราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการติดเชื้อในสหรัฐ ฉะนั้นก็บ่งบอกได้ว่าไวรัสที่กลายพันธุ์เนี่ยครับทำให้คนนั้นติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นราวๆ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง จึงทำให้ยอดผู้ติดเชื้อครับหลังจากย่อตัวลงมาเหลือประมาณ ห้าหมื่น คนต่อวัน จึงเร่งตัวเพิ่มขึ้นครับกับจาก ห้าหมื่น คนไป แปดหมื่น คนต่อวันนั่นเอง ฉะนั้นครับก็ยังไม่ไว้วางใจได้นะครับว่าวัคซีนจะสามารถลดการติดเชื้อลงได้ ฉะนั้นต้องมาดูครับว่าในอนาคตนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ข้ามมาทางฝั่งของเม็ดเงินบ้างครับที่จะใช้กระตุ้นตัวของการฉีดวัคซีนครับ โดยปัจจุบันนี้ครับมีการอ้างว่าสหรัฐนั้นเหลือวัคซีนราวๆแค่เพียง สามร้อย ล้านโดสนั่นเองครับ ปัจจุบันครับมีการศึกษาจาก Duke Global Health Innovation Center ครับ ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ สหรัฐครับเหลือวัคซีนที่ใช้ฉีดในประชากรเองนั้นเหลือเพียงแค่ สามร้อย ล้านโดสเองครับ หากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์พบว่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของสหรัฐจะมีผู้ได้รับวัคซีนเพียงแค่หนึ่งคนนั่นเองครับ ฉะนั้นต้องมาดูนะครับว่าวัคซีนที่เหลือน้อยกับผู้ติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยจะส่งผลต่อเศรษฐกิจของสหรัฐอย่างไร จะมีความส่งผลต่อความผันผวนตัวต่อต่อตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐหรือไม่ครับ ต่อไปครับไปพบกับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคครับอาจารย์ปุ้ยครับว่ามีมุมมองอย่างไรบ้างครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปุ้ยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ปุ้ยมีมุมมองอย่างไรบ้างครับ หลังจากที่ตัวบอนด์ยิลด์ปรับลดครับ แล้วก็ราคาทองคำก็มีการเด้งขึ้นมา
ครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟเทคนิคกันเลยนะครับ นะในกราฟเทคนิคเนี่ยนะครับนะสัญญาณ สัญญาณบวกระยะสั้นเนี่ยยังยังดูดีอยู่นะครับนะก็ ภาพรวมแล้วเนี่ยนะฮะทองคำก็ยังน่าจะ ทรงตัวได้นะครับนะ แล้วก็ขยับตัวเข้าใกล้แนวต้านเส้นค่าเฉลี่ยร้อยวันนะครับ ซึ่งบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับ ก็ อาจจะแบ่งทำกำไรออกบางส่วนก่อนก็ได้นะฮะ แต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยมันมันก็ยังมีปัจจัยบวก ในในในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นความตึงเครียดนะฮะระหว่าง รัสเซียกับสหรัฐ นะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ บอนด์ยิลด์นะครับ บอนด์ยิลด์เนี่ยก็เริ่มมีการ ปรับตัวลดลงนะครับ นะ แม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมามันจะช่วงหลังๆนี้มันจะออกมาค่อนข้างจะดีนะครับนะแล้วก็กระตุ้น ตลาดหุ้นนั้นให้ให้มีการ ปรับตัวเพิ่มขึ้นก็ตามนะครับ แต่ว่าในทางสัญญาณทางเทคนิคแล้วเนี่ย นะทองคำในช่วงระยะเวลานี้ นะเริ่มมีมุมมองที่ ค่อนข้างจะเป็นบวกแล้วนะครับ นะ หากเราดูจากภาพนะครับ หากเรา ตีเส้นนะครับตีเส้นแนวโน้มเนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่าแนวโน้ม ระยะสั้นเนี่ยนะครับ ทองคำยังมองเป็นขาขึ้นอยู่นะครับระยะสั้นเนี่ยยังมอง ขาขึ้นได้อยู่ดังนั้นเนี่ย การ เข้าเล่นเนี่ยนะครับเราก็อาจจะ ใช้การประคับประคองไปนะครับคือพูดง่ายๆว่า หากราคายังเคลื่อนตัวอยู่เหนือ เส้น แนวโน้มขาขึ้นเนี่ยนะฮะ ยังไม่หลุดบริเวณดังกล่าว เราก็ยังสามารถที่จะ ถือสถานะฝั่งซื้อไว้นะครับ นะถือรอนะฮะ พอเข้าชนแนวต้านนะครับ เราก็อาจจะแบ่งทำกำไรบางส่วน นะแต่ว่าณที่นี้นะตรงนี้นะฮะที่เรามองว่า ระยะกลาง นะฮะมันจะกลับตัว มาเป็นขาขึ้นเนี่ยนะครับ เรามองในลักษณะแบบนี้นะครับคือหนึ่ง นะรูปแบบเนี่ยแท่งเทียนนะครับ ยังมีรูปแบบที่ค่อนข้างจะเป็นบวกนะฮะคือ แท่งเทียน ก่อนหน้านี้นะฮะสีเออเป็นสีเขียวสีเหลืองเนี่ยนะครับเขียวเหลืองเนี่ย มันยังเป็นแท่งยาวๆอยู่นะครับนั่นบ่งบอกว่าแรงซื้อยัง ยังมีค่อนข้างมากนะฮะ เพียงแต่ว่า อาจจะ ติดในเรื่องของเส้นค่าเฉลี่ยซึ่ง ราคาอาจจะขึ้นไปทดสอบ แล้วก็ย่อลงแล้วก็ขึ้นทดสอบรอบใหม่นะครับอาจจะ ทำอย่างนี้หลายรอบนะครับเพื่อจะ ทะลุนะฮะเพื่อที่เพื่อจะ หาทิศทางที่ชัดเจนขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ควรดูว่า หากราคามันทะลุเส้นค่าเฉลี่ยหนึ่งร้อยวันขึ้นไปแล้ว นะครับ มุมมองของระยะกลางเนี่ยจะกลับมาเป็นบวกอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับหลังจากที่ระยะสั้นนั้นมันเป็นบวกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย การที่ราคาสามารถที่จะทะลุระดับเส้นค่าเฉลี่ยร้อยวันขึ้นไปได้นะฮะ มันก็จะเป็นการ confirm ในแนวโน้มระยะกลางนะครับ หากมันสามารถที่จะทะลุเส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อยวันขึ้นไปได้นะฮะ การนับคลื่นนะฮะมันก็จะ เริ่ม การนับคลื่นเป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากขึ้นนะฮะ และการที่ทะลุเส้นหนึ่งร้อยวันขึ้นไปได้นะฮะ การนับคลื่นเนี่ยขาขึ้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะไปได้ไกลอยู่นะฮะดังนั้น เราจะเห็นว่าการนับคลื่น Elliott Wave เนี่ยมันจะประกอบไปด้วย คลื่นขาขึ้น ห้าคลื่นนะครับนะเราก็จะเห็นว่าณปัจจุบันเนี้ยมันเริ่มรับหนึ่ง สองแล้วก็เตรียมที่จะขึ้นไป คลื่นลูกที่สามนะครับถ้าเป็นคลื่นลูกที่สามเนี่ยมันก็จะเข้าใกล้อยู่ระดับที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญกว่าๆได้เลย นะครับ ดังนั้นเนี่ยจุดเปลี่ยนของทองคำเนี่ยก็เราคงจะต้องดูที่ระดับ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยแปดสิบแปด เหรียญไว้ก่อน นะครับซึ่งก็เป็นตำแหน่งของเส้นค่าเฉลี่ยหนึ่งร้อยวัน ด้วยนะครับนะดังนั้นเนี่ย ถ้าจะ เก็งกำไรระหว่างวันเนี่ยนะฮะอาจจะเล่น รอบสั้นๆไปก่อนนะครับนะโดยโฟกัสไปในทิศทางขาขึ้นไว้ก่อน นะฮะ ก็แนวต้านอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ถึงระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ นะครับนะทะลุไปได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะถือรอได้นะครับแต่ถ้าไม่สามารถที่จะทะลุไปได้เราอาจจะตัดทำกำไรบางส่วนออกมาก่อนก็ได้นะครับ นะ ในกรณีถ้าเกิดมีการย่อตัวนะครับ หากราคายังไม่หลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญลงไป นะครับนั่นหมายความว่า เทรนทองคำ ยังไม่หลุด นะครับก็คือ ยังเป็นขาขึ้นอยู่ นะฮะแต่ถ้าเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญลงมาแล้วเนี่ย นะฮะเทรนขาขึ้นระยะสั้นนั้นจะเริ่มเสียการทรงตัวแล้วนะครับดังนั้นจุดเปลี่ยนหรือจุด stop loss นะฮะบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญนะฮะนักลงทุนอาจจะต้องตัดสินใจนะครับนะคือ ควรที่จะ stop loss ไปนะครับถ้าราคาเคลื่อนตัวต่ำกว่านี้ นะ แต่หากว่า แต่หากว่าย่อตัวลงมาแล้วยังไม่หลุดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญลงไปนะครับนักลงทุนยังสามารถที่จะเข้าซื้อเพื่อสะสมได้นะครับนะก็มองว่าณปัจจุบันนี้นะครับ เทรนระยะสั้นแล้วก็ระยะ ระยะสั้นเป็นขาขึ้นนะครับ ระยะกลางก็กำลังจะกลับมาเป็นขาขึ้นนะครับรอ confirm ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด เหรียญขึ้นไปก่อนนะครับนะ ความชัดเจนแล้วก็แนวโน้มทองคำก็จะเริ่มกลับมานะครับนะก็ในเบื้องต้นนะครับควรที่จะ เก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นไว้ก่อนนะครับเพราะว่าสัญญาณค่อนข้างจะเป็นบวกนะครับ แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ แนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ นะครับ ในส่วนของทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยแนวต้านอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับไปจนถึง สองหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับเป็นกรอบการเล่นระหว่างวันนะครับ ในขณะที่แนวรับจะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาทนะครับไปจนถึง สองหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับอันนี้เป็นกรอบแนวรับกรอบการเล่นระหว่างวันเช่นกันนะครับ นะก็ยังคงโฟกัสไปในทิศทางขาขึ้นนะครับถ้าหลุดต่ำกว่าระดับ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย เหรียญลงมานะครับให้ทำการ stop loss นะครับหรือตัดขาดทุนออกไปนะครับ นะในเบื้องต้นเนี่ยก็ยัง มองว่า ถ้ามีการย่อก็น่าจะเป็นลักษณะการย่อแล้วก็ดีดตัวขึ้นถัดไปนะครับ นะถ้าทะลุเส้นหนึ่งร้อยวันขึ้นไปได้แล้ว สัญญาณทองคำเริ่ม จะสดใสนะครับทิศทางระยะกลางก็จะเริ่มสดใสนะครับนะก็รอลุ้นกันอีกหนึ่งหรือสองวันนะครับว่าจะสามารถที่จะทะลุกรอบนี้ขึ้นไปได้ไหมนะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะเราคงจะต้องมาดูตัวเลข เศรษฐกิจใน รายวัน นะครับแต่ว่าถ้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 าที่สำรวจจากตาราง ตัวเลขเศรษฐกิจในเบื้องต้นแล้วเนี่ยน่าจะน่าจะยังไม่มีตัวเลขมากนักนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับฝากคุณจรัญธรด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ปุ้ยครับ ค่ำคืนนี้ครับก็ไม่ได้มีประกาศตัวเลขอะไรสำคัญครับแล้วก็ ฉะนั้นสิ่งที่ผมจะฝากนักลงทุนครับสำหรับการลงทุนทองคำใน ค่ำคืนวันนี้ครับก็คือ ตัวของบอนด์ยิลด์ครับเมื่อเช้าเองก็มีการปรับย่อลงสู่บริเวณ หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับการที่บอนด์ยิลด์จะปรับย่อลงนั้นจะส่งผลให้ตัว ทองคำนั้นมีการปรับเพิ่มขึ้นครับเกิดจากตัวดอลลาร์ที่อ่อนค่านั่นเอง ฉะนั้นต้องมาดูครับหากแนวโน้มบอนด์ยิลด์ในระยะสั้นนี้มีการปรับตัวลงก็มีสิทธิ์ครับที่จะขึ้นทดสอบบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ถึงบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ตอน ตามที่อาจารย์ปุ้ยกล่าวไว้นะครับ ขอขอบคุณนักลงทุนที่ติดตามรับชมสำหรับนักลงทุนท่านใดสนใจติดต่อสอบถามหรือเปิดบัญชีเพื่อการซื้อขายสามารถติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ